วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการศึกษากระบวนการผลิตสินค้าการเกษตรมันทอดกรอบเพื่อสร้างรายได้ค่ะ ในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองหรือ IS เสนอคุณครูเจนจิราสุขเพียรกลุ่มของพวกเราต้องการที่จะศึกษาธุรกิจนะคะ หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการนำพืชผลผลิตนะคะ ทางการเกษตรมาแปรรูปค่ะ เป็นกระบวนการผลิตที่ถูกต้องนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. ศึกษาข้อมูลความรู้นะคะ ในอาชีพธุรกิจการแปรรูปพืชผลทางการเกษตรค่ะ 2. เพื่อศึกษาข้อมูลแนวทางการศึกษาต่อในสาขาที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปพืชผลทางการเกษตรค่ะ 3. เพื่อได้รู้กระบวนการผลิตสินค้ามันทอดกรอบนะคะอย่างเป็นระบบขั้นตอนนะคะที่ถูกต้องเพื่อนำไปต่อยอดได้ค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้นกระบวนการผลิตสินค้าการเกษตรมันทอดกรอบ ตัวแปรตามรายได้จากการขายสินค้ามันทอดกรอบ ตัวแปรควบคุมนะคะ ข้อมูลความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับการผลิตค่ะ เช่น แผนการผลิต อุปกรณ์ที่ใช้ อุณหภูมิการทอด สถานที่ผลิตและจำหน่ายค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะครับผมได้ทำการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนะครับ ได้สรุปเป็นดังนี้นะครับ ก็คืออาชีพการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดี และเนื่องจากว่าประเทศไทยนะครับผมอยู่เขตที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกทางการเกษตร และเมื่อเรานะครับผมนำพืชผลทางการเกษตรนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเขานะครับผมก็ทำให้มูลค่าของของก็เพิ่มขึ้นไปอีก และเนื่องจากอาชีพนี้ในอนาคตจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเรียกว่ามั่นคงนะครับ สร้างรายได้ให้แก่ประเทศ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับผมส่วนที่2นะครับผมก็พวกเรานะครับผมได้ความรู้มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสินค้านะครับผม1นะครับผู้ผลิตนะครับผมต้องมีความมุ่งมั่น อดทน กล้าเสี่ยงต่อความล้มเหลวนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี 2. ผู้ผลิตนะครับผมต้องมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อ3นะครับในกระบวนการการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ผลิตนะครับผมควรมีความระมัดระวังต่อการบริการ และควรมีสมาธิและสติอยู่ตลอดเวลาครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับนะครับผม แนวทางในการศึกษาต่อนะครับผมในมหาวิทยาลัยสาขาต่างๆ เกี่ยวกับ การอาชีพการแปรรูปพืชผลทางการเกษตรนะครับ มีมหาลัยดังนี้ มี1นะครับผมมหาลัยเชียงใหม่ สาขาอุตสาหกรรมการเกษตร มหาลัยเกษตรศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการเกษตร ที่3นะครับผมก็คือ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี สาขาวิศวกรรมการแปรรูปพืชผลทางการเกษตร และมหาวิทยาลัยสุดท้ายนะครับผมก็คือ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผมเกี่ยวกับสาขาด้านวิชาการการผลิตพืชครับ ก็นะครับผมกลุ่มของพวกเรานะครับผมก็ได้ความรู้สิ่งที่เราต้องการจะศึกษานะครับผมและก็ได้นำมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์นะครับผมกลุ่มของพวกเราขอกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
I need is on the everything I need is on the ground. On the ground.